วิธีตั้งค่ารีโมทแอร์ ให้กดปุ่มเซตค้างไว้ ไฟจะกระพริบแล้วรหัส จะใช้แค่ เลข 3 หลัก ข้างหลังนะครับ ก็คือ 206 และอันนี้เป็นของ มิตซูนะครับ เราก็จะดูรหัส ของมิตซูบิชิ มันจะตั้งแต่ 200 จนถึง 226 ซึ่งหมายถึง ก็จะมี 26 รุ่นนะครับ ระหว่างเลข 200 ถึง 226 มี 26 รุ่น เราก็จะกดปุ่มเซต แล้วก็เลื่อน นี่ครับ มันจะเลื่อนได้ 200 207 208 อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง 26 รุ่น แล้วถ้าหากมันตรงรุ่นมันปุ๊บ แอร์มันก็จะร้องติ๊ดๆ นี่ครับ ถ้าตรง 206 อันนี้คือตรงพอดี ก็จะร้องติ๊ดๆ แต่ถ้าเลขอื่นมันจะไม่ร้องนะครับ แล้วกดมาถึงเลข 206 ปุ๊บ มันร้องติ๊ดๆ สำหรับแอร์มิตซูที่บ้านนะครับ แต่ของที่อื่นก็อีกแบบนึง แล้วก็กดโอเค เพื่อที่จะเซฟนะครับ ตอนนี้ก็คือเซฟแล้ว เราก็สามารถกดปิดเปิดแอร์มิตซูบิชิได้เลยครับ วิธีใช้รีโมทแอร์รวมนะครับ วันนี้จะใช้กับยี่ห้อซัมซุงนะครับ ซัมซุง มันก็อยู่ที่ รหัสอยู่ที่ 227 ถึง 244 นะครับ แล้วก็ นี่ครับ นี่คือแอร์ซัมซุงนะครับ ถ้ารหัสได้มันก็จะร้อง แอร์ก็จะร้องสวนกลับมาเลยนะครับ กดปุ่มเซตค้างไว้จนกระพริบนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนนั่น 228 ตรงเลยนะครับ แอร์ติดเลยนะครับ แสดงว่ารหัส 228 ตรงกับแอร์รุ่นนี้เลยครับ ลอง 229 นะครับ 229 ก็ได้นะครับ 230 ก็ได้เหมือนกัน 34 35 ไม่ได้แล้วครับ เอาลงมาใหม่ 32 มันได้แล้ว มันร้อง แอร์มันร้องติด 31 ได้นะครับ 29 แล้วกดปุ่มโอเคนะครับ เพื่อเซฟ ตอนนี้ก็กด save แล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าใช้งานได้แล้ว กดปิดนะครับ กดปิดได้แล้วนะครับ นี่ครับ ปิดเปิดได้แล้วนะครับ ปิดไปก่อน โอเคนะครับ